วิธีการเชื่อมต่อเมาส์ gaming รุ่น Sphere ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆพลิกมาที่ข้างหลังของตัวเมาส์ทางด้านขวามือของตัวเมาส์จะเป็นปุ่มให้เราเลื่อนปรับมาให้สุดนะครับจะเป็นการเปิดใช้งานเมาส์นะพอเราเปิดใช้งานแล้วจะมีไฟขึ้นมาแบบนี้ถือว่าเปิดแล้ว ส่วนต่อไปนะครับด้านนี้จะเป็นการปรับโหมดการเชื่อมต่อของเมาส์นะครับเมาส์ตัวนี้จะใช้งานแบบเสียบสายก็ได้ เรากดหนึ่งทีเพื่อเราเลือกโหมดนะครับจะมีบลูทูธหนึ่งบลูทูธสองและ wireless สองจุดสี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่บลูทูธสองนะเห็นไหมกดหนึ่งทีเพื่อไป wireless สองจุดสี่ กดอีกหนึ่งทีเพื่อมาบลูทูธที่ หนึ่ง ถ้าเราจะเชื่อมต่อโหมดไหนนะครับให้เราทำการกดค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วินะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดดูอันนี้ผมกดค้างไว้ สามถึงห้า วิ พอเรากดค้างไปสักแป๊บนึงเนี่ยไฟตรงการเลือกโหมดมันจะกระพริบนะเพื่อนๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ให้เรามาหาชื่อบลูทูธนะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อเป็นบลูทูธหนึ่งนะให้เรามาหาชื่อบลูทูธ และต่อไปวิธีการใช้งานแบบเสียบสายให้เรานำสาย ยู เอส บี Type C มานะครับแล้วสามารถเสียบและใช้งานได้เลย ต่อไปวิธีการเชื่อมต่อแบบ wireless ใต้ฐานของตัวเมาส์เนี่ยเพื่อนๆจะแถมตัว wireless dongle ไปนะครับเราดึงออกมาได้เลย จะเป็นตัวนี้และให้เพื่อนๆทำการเสียบเข้ากับ พี ซี หรือคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆได้เลยนะครับเพียงแค่นี้แล้วเราก็เลือกโหมดเป็น สองจุดสี่ ก็คือสามารถใช้งานได้แล้ว หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเมาส์ Sphere ตัวนี้นะครับกดสั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้